ขอเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกสมพงษ์สวนค้ามดี รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปางได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการปล่อยแถวระดมกวาดล้างในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
ทำความเคารพ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางทั้งหมดแถวตรง วัดป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองลำปางนำข้าราชการ ในสังกัดรับ
กาย เพศ และทรัพย์ ตลอดจนการกระทำเพื่อให้การป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตำรวจภูธรจังหวัดลำปางจึงได้จัดให้เมือง พระราชบัญญัติการพนัน และการจับกุมความผิดคดีค้างเก่า บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียน
ผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน ทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน ในพิธี อาวุธปืนที่ผิดกฎหมาย ปัญหาแรงงานต่างด้าว ปัญหายาเสพติด ปัญหาการลักลอบเล่นการพนันโดยผิดกฎหมาย จังหวัดลำปาง ปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด แต่เป็นปัญหาที่พวกจะป้องปรามมิให้ปัญหาอาชญากรรมต่างๆดังกล่าวเกิดขึ้น เป็นตามเป้าหมายเป็นนั้น วันนี้ได้เวลา เริ่มแล้ว ผมขอทำพิธีปล่อยคำนึงถึงเรื่อง ของความ
ครับการปล่อยแถวนะครับพิธีปล่อยแถว กำลังพลที่สถานีตำรวจภูธรบ้านเสด็จสถานีตำรวจภูธรบ้านเอื้อมสถานีตำรวจภูธรเมืองยาวนะครับรวมทั้ง กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดลำปางนะครับได้จัดชุดสืบสวนเข้าร่วม และ ทุกท่านนะครับหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าครับขบวนปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม นะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นรถยนต์ของสารวัตรทหารจากมณฑลทหารบกที่ 32 5 จุลสารปีของเรานะครับและ สถานีตำรวจภูธรเกาะคาของเรานะครับก็ได้ผ่านทางกองห้างฉัตรนะครับ อาสาสมัครนะครับเมืองลำปางนะครับของจังหวัดลำปางของเราก็ได้